เพื่อนๆทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับเพื่อน
อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาทำจิตศึกษาให้นักเรียนนั่งตัวตรง เอามือวางที่หัวเข่า นั่งตัวตรงนะคะ วางที่หัวเข่าค่อยๆหลับตา นักเรียนหลับตาลง หายใจเข้า หายใจออก ในใจนะคะ เริ่ม เดี๋ยวครูใช้นักเรียนทำเบรนยิม จีบแอลพร้อมๆกันนะคะนักเรียนยกมือขึ้นค่ะ ซ้ายจีบ ขวาแอล ทำพร้อมๆกัน10ครั้ง 1 2 3 1 2 3 4 5 9 10เอามือลง นิทานมาเล่าให้นักเรียนฟัง เรื่องแมวออฟฟิศ มีลูกแมวข้างถนน ไม่มีแม่ ไม่มีบ้าน โชคดีที่นักบัญชีเก็บลูกแมวข้างถนนมาเลี้ยงไว้ในออฟฟิศ ลูกแมวมินวันลงมาไม่ได้ มินวันเติบโตขึ้น แต่ก็ได้เห็นเพียงโลกของการทำงานในออฟฟิศที่ผ่านไปในวันแห่งการเฉลิมฉลอง ส่วนใหญ่ทุกคนจะมีงานยุ่งวุ่นวายจนชุลมุน อ๋อ นี่ไง ยามเช้าที่ทุกคนกระวีกระวาดมาถึงที่ออฟฟิศ มินวันจะช่วยงานโดยไปยืนรอที่ขอบหน้าต่าง อาบแสงแดดยามเช้าอันอบอุ่น ทำงานของตนเอง มินวันก็จะช่วยงานโดยการมุดเข้าไปใต้โต๊ะ โผล่ออกมาเล่นจ๊ะเอ๋ให้ตกใจ เมื่อคนทำงานคร่ำเคร่งจนเครียด พวกเขาจะชอบดื่มกาแฟ มินวันจะช่วยงานโดยไปนั่งอยู่ใกล้ๆมุมกาแฟ กระโดดขึ้นไปนั่งตักช่วยปลอบด้วยเสียงครางเบาๆ ยามบ่ายผู้คนในออฟฟิศทำงานจนอ่อนล้า เอกสารวางระเกะระกะเต็มโต๊ะ เดี๋ยวครูจะตั้งคำถามนักเรียนช่วยกันตอบนะคะ ละครมีใครบ้าง ยกมือตอบได้เลยค่ะ
มีแมว พนักงานออฟฟิศ แล้วก็ผู้จัดการครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเฟรสค่ะ ค่ะ มีตัวละครเพิ่มไหมคะ นอกเหนือจากที่เพื่อนตอบ มีไหมคะ ค่ะ คำถามที่สองนะคะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง กัญญารัตน์ตอบค่ะ
มินวันถูกเก็บมาเลี้ยงในออฟฟิศ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ กัญญารัตน์ มีใครจะตอบอีกไหมคะ ค่ะ นาเดียเชิญตอบค่ะ
มินวันจะมาเฝ้ารอทุกๆคนในออฟฟิศทุกวันตอนเช้าค่ะ เพื่อจะมาช่วยงานทุกคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นักเรียนรู้สึกหรือคิดอย่างไรตอนที่แมวอยู่ข้างถนน ไม่มีแม่ ไม่มีบ้าน ค่ะ อดิตอบค่ะ
รู้สึกน่าสงสารครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีใครจะตอบเพิ่มอีกไหมคะ ค่ะ ไอรีนตอบค่ะ
รู้สึกน่าเอ็นดูค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไอรีน ถ้านักเรียนเป็นแมว นักเรียนรู้สึกอย่างไรที่มีคนเก็บมาเลี้ยงและตั้งชื่อว่ามีนวัน อีกรอบนะคะ ถ้านักเรียนเป็นแมว แล้วมีคนเก็บมาเลี้ยง นักเรียนจะรู้สึกอย่างไร ที่แบบตั้งชื่อว่ามีนวัน ค่ะ นิชคุณตอบค่ะ
รู้สึกน่ารักและน่าเอ็นดูครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจติพรเชิญตอบค่ะ ตอบค่ะ
ดีใจค่ะ
รู้สึกดีใจ
ค่ะ
อีกไหมคะ ค่ะ ดีใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีใครจะ ค่ะ ฤทธิชัย
รู้สึกมีความสุขสบายใจครับ
รู้สึกมีความสุขสบายใจ ขอบคุณค่ะ ฤทธิชัย นักเรียนเคยเจอสัตว์จรจัดที่ไม่มีเจ้าของดูแลบ้างหรือไม่ แล้วก็เคยเจอที่ไหน นักเรียนเคยเจอสัตว์จรจัดที่ไม่มีเจ้าของดูแลบ้างหรือไม่ แล้วก็เคยเจอที่ไหนคะ ค่ะ สมบูรณ์
หมาครับ เจอข้างถนนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สมบูรณ์ นาเดียเชิญตอบค่ะ
เจอแมวค่ะ
เจอที่ไหนคะ
เจอที่ข้างๆถนนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นาเดีย ถ้าหากสัตว์จรจัดไม่มีเจ้าของในชุมชนเยอะมาก เช่น หมา แมว นักเรียนคิดว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าหากมีสัตว์จรจัดที่ไม่มีเจ้าของในชุมชนเนี่ยเยอะมากๆ เช่นหมา เช่นแมว นักเรียนคิดว่าจะเป็นอย่างไรคะ
เกิดความสกปรกจากหมัดหมาหมัดแมวค่ะ
ค่ะ มีความสกปรกจากหมัดหมาหมัดแมวขอบคุณค่ะอนภัส
ค่ะ
ของในบ้านพังครับ
ตอบค่ะ
เมื่อหมาแมวเข้ามาในบ้านครับ
หมาแมวจรจัดใช่ไหมคะค่ะขอบคุณค่ะถ้าครอบครัวของนักเรียนมีโอกาสได้ดูแลสัตว์เลี้ยงเช่นแมวหมาเป็ดไก่ นักเรียนจะมีวิธีการดูแลเขาอย่างไรให้มีสุขภาพที่ดี กวินธิดาตอบค่ะ
รักเขาและใส่ใจ รักเขาและใส่ใจ
ค่ะขอบคุณค่ะกวินธิดา ค่ะอุไว้เชิญตอบค่ะ
ให้ความรักแก่เขาแล้วก็ให้อาหารสุขภาพดีต่อเขาครับ
ให้อาหารค่ะขอบคุณค่ะอุไว้ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือ เป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณครูขอบคุณครับเพื่อนเพื่อน ขอบคุณครับคุณครู ขอบคุณครับเพื่อนเพื่อน
ค่ะขอบ